ในวันที่ใจเหนื่อยล้า ในวันที่อารมณ์พาเราหลงทาง ธรรมะคือที่พึ่งของใจ ธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือเครื่องมือรักษาใจ ให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาครอบงำชีวิตทั้งชีวิต วันนี้เราจะมาฝึกสติให้ใจนิ่ง ให้ใจรู้ทัน รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ และปล่อยวางอย่างมีปัญญา ขอเชิญทุกท่าน เปิดใจอย่างสงบ ฟังธรรมะด้วยสติ แล้วเดินไปพร้อมกันบนเส้นทางแห่งปัญญา
ธรรมะรักษาใจ ไม่ใช่เพราะทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่เพราะทำให้ใจไม่หลงไปเป็นทุกข์กับปัญหา คนเราในโลกนี้ไม่ได้แพ้เพราะเหตุการณ์ แต่แพ้เพราะใจที่เผลอไหลไปตามอารมณ์ คำพูดเพียงคำเดียว อาจทำให้ใจเราร้อนรุ่มทั้งวัน เรื่องเล็กน้อยอาจกลายเป็นความทุกข์ใหญ่ ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นหนักหนา แต่เพราะใจขาดสติไม่รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้หนีอารมณ์ แต่สอนให้รู้อารมณ์ เมื่อรู้ทัน อารมณ์จะไม่มีอำนาจ เมื่อไม่รู้ทัน ใจจะตกเป็นทาสทันที อารมณ์โกรธไม่เคยบอกล่วงหน้า อารมณ์เศร้าไม่เคยขออนุญาต อารมณ์กลัวไม่เคยถามว่าเราพร้อมหรือไม่ มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์คือการเผลอเข้าไปเป็นมัน ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ธรรมะคือเครื่องมือรักษาใจ เหมือนยารักษาโรค โรคทางกายมองเห็นได้ แต่โรคทางใจซ่อนอยู่ในความคิด ใจที่ไม่มีสติจะคิดซ้ำ คิดวน คิดเกินความจริง คิดไปในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ คิดไปในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมปัจจุบันที่เป็นที่ตั้งของความสงบ การฝึกสติไม่ใช่การบังคับใจให้หยุดคิด แต่คือการรู้ว่าตอนนี้ใจกำลังคิดอะไร รู้โดยไม่ด่า ไม่ตำหนิ ไม่ผลักไส แค่รู้แล้ววาง เมื่อมีสติ ใจจะเริ่มนิ่ง ไม่ใช่นิ่งเพราะไม่มีเรื่อง แต่นิ่งเพราะไม่ไหลตามเรื่อง เสียงด่าเหมือนเดิม สถานการณ์เหมือนเดิม แต่ใจไม่เหมือนเดิม นี่คือพลังของธรรมะที่ไม่เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนวิธีที่ใจอยู่กับโลก คนที่มีสติไม่ใช่คนที่ไม่เจ็บ แต่เป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมตัวเอง ไม่เอาอารมณ์ชั่ววูบมาตัดสินทั้งชีวิต ไม่เอาความคิดชั่วคราวมาทำร้ายใจถาวร ใจที่ได้รับการดูแลด้วยธรรมะจะค่อยๆอ่อนโยน ค่อยๆเบา ค่อยๆรู้จักปล่อย ปล่อยไม่ใช่แพ้ ปล่อยคือฉลาด ฉลาดพอที่จะไม่เอาความทุกข์มาขังใจ เมื่อใจนิ่งปัญญาจะเกิด เมื่อปัญญาเกิดใจจะไม่หลง เมื่อใจไม่หลง ทุกข์จะไม่ลึก ธรรมะจึงเป็นเหมือนร่ม ไม่ได้ทำให้ฝนหยุดตก แต่ทำให้ใจไม่เปียก ขอให้เราฝึกสติทุกวัน ไม่ต้องเก่ง แค่ไม่เผลอ รู้ลมหายใจบ้าง รู้ความคิดบ้าง รู้ใจตัวเองบ้าง เพราะวันที่โลกวุ่นวายที่สุด อาจเป็นวันที่ธรรมะรักษาใจเราได้มากที่สุด และเมื่อใจได้รับการรักษา ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ใจเราจะยังมีที่พัก อยู่กับความจริง อย่างสงบ และไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ
ใจของคนเราเปรียบเหมือนน้ำ ถ้าน้ำใสเราจะเห็นก้นบ่อ ถ้าน้ำขุ่น ต่อให้บ่อตื้นแค่ไหน ก็ไม่เห็นอะไรเลย อารมณ์คือสิ่งที่ทำให้น้ำใจขุ่น ความโกรธ ความกลัว ความอยาก ความเสียใจ ไม่ได้ทำร้ายเราทันที แต่มันค่อยๆทำให้ใจเราไม่เห็นความจริง เมื่อใจไม่เห็นความจริง การตัดสินใจจะผิด คำพูดจะพลาด การกระทำจะพาไปสู่ความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระพุทธองค์จึงสอนให้ฝึกสติ ไม่ใช่เพื่อเป็นคนดีในสายตาใคร แต่เพื่อไม่ทำร้ายใจตัวเอง หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการมีสติคือการนิ่งเงียบไม่แสดงออก แท้จริงแล้วการมีสติ คือการรู้ตัวก่อนที่ใจจะเผลอ เผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควร เผลอทำในสิ่งที่ภายหลังต้องเสียใจ เผลอเอาอารมณ์ชั่วคราวไปแลกกับผลกรรมที่ยาวนาน ใจที่ไม่ได้ฝึกจะเชื่ออารมณ์มากกว่าปัญญา เชื่อความคิดมากกว่าความจริง เชื่อความรู้สึกมากกว่าความถูกต้อง แต่ใจที่มีสติจะฟังอารมณ์โดยไม่หลงตาม จะเห็นความคิดโดยไม่เข้าไปเป็น จะอยู่กับความรู้สึกโดยไม่จม ความนิ่งของใจไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากความเข้าใจ เข้าใจว่าอารมณ์เกิดแล้วก็ดับ เข้าใจว่าความคิดมาแล้วก็ไป เข้าใจว่าไม่มีอะไรควรค่าให้เอาใจทั้งดวงไปผูกไว้ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มผ่อนคลาย ไม่รีบโต้ ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบเอาชนะ คนที่ใจนิ่งไม่ได้ชนะคนอื่น แต่ชนะใจตัวเอง ในวันที่มีคนพูดแรง ใจที่มีสติจะรู้ว่า นี่คือเสียงไม่ใช่ตัวเรา ในวันที่มีเรื่องกระทบ ใจที่มีสติจะรู้ว่า นี่คือเหตุการณ์ ไม่ใช่ชีวิตทั้งหมด การฝึกสติจึงเป็นการฝึกกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือที่เดียวที่ใจจะไม่ฟุ้งไปไกล อดีตทำให้ใจเสียใจ อนาคตทำให้ใจกังวล แต่ปัจจุบันถ้ามีสติจะทำให้ใจสงบ ความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหา แต่เกิดจากการไม่เอาใจไปวางไว้บนปัญหา ธรรมะจึงเป็นเหมือนที่พิง เวลาที่ใจอ่อนแรง เป็นเหมือนแสงเล็กๆ เวลาที่ใจมืด ไม่ต้องรอให้ทุกข์หนักค่อยเข้าหาธรรมะ แต่ให้ธรรมะเป็นเพื่อนตั้งแต่วันที่ยังพอไหว เพราะใจที่ได้รับการดูแลจะไม่ปล่อยให้ทุกข์ลุกลาม ใจที่มีสติจะหยุดตัวเองได้ก่อนจะพัง แม้โลกจะเร่ง แม้ผู้คนจะเร้า แม้สถานการณ์จะบีบ แต่ใจที่ฝึกดีแล้วจะรู้จักถอย รู้จักพัก รู้จักวาง วางไม่ใช่หนี วางคือไม่แบกเกินจำเป็น ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้เราอ่อนแอ แต่สอนให้เราแข็งแรงจากภายใน แข็งแรงพอที่จะไม่ให้อารมณ์มาลากใจไป ฝึกสติในเรื่องเล็กๆ ในลมหายใจ ในคำพูด ในความคิด เพราะสติที่เกิดในเรื่องเล็ก จะคุ้มครองใจในเรื่องใหญ่ และใจที่ได้รับการคุ้มครองจะค่อยๆพบความนิ่งที่ไม่ต้องแสวงหา แต่เกิดจากความเข้าใจอย่างแท้จริง
ใจของมนุษย์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางวันเหมือนฟ้าเปิด บางวันเหมือนพายุเข้า แต่ไม่ว่าอากาศภายในจะเป็นอย่างไร ธรรมะคือหลักที่ทำให้ใจไม่ลอยหาย เมื่อใจขาดหลัก อารมณ์เพียงเล็กน้อยก็ทำให้ใจสั่นไหว คำพูดเพียงประโยคเดียว อาจทำให้ใจฟุ้งซ่านทั้งคืน เพราะใจที่ไม่ฝึก จะยึดเอาทุกอย่างมาเป็นเรื่องของตน คำตำหนิกลายเป็นตัวเรา คำชมกลายเป็นคุณค่าทั้งหมดของชีวิต แต่ใจที่ผ่านการอบรมด้วยธรรม จะเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่ควรค่าให้เอาความสงบไปแลก สติจึงเป็นเหมือนยามเฝ้าประตูใจ ไม่ห้ามอารมณ์ไม่ให้เข้ามา แต่รู้ว่าอะไรเข้ามาแล้ว และไม่ปล่อยให้อยู่เกินจำเป็น หลายคนพยายามดับอารมณ์ แต่ยิ่งดับใจก็ยิ่งดิ้น เพราะอารมณ์ไม่ใช่ศัตรู ความไม่รู้ทันต่างหากที่เป็นต้นเหตุของทุกข์ เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อเศร้าก็รู้ว่าเศร้า รู้โดยไม่ตัดสิน รู้โดยไม่โทษตัวเอง การรู้เช่นนี้จะทำให้อารมณ์ค่อยๆคคลาย เหมือนไฟที่หมดเชื้อ เพราะไม่มีใจเข้าไปเติม
ใจที่นิ่งไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความรู้ตัว ความรู้ตัวนี่เองที่ทำให้ใจไม่เผลอ เมื่อใจไม่เผลอคำพูดจะมีเมตตา การกระทำจะมีสติ ชีวิตจะมีทิศทาง ความวุ่นวายภายนอกไม่อาจทำลายความสงบภายใน ถ้าใจไม่เปิดประตูรับมัน ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องรอเวลา แต่เป็นความจริงที่ใช้ได้ทุกขณะ ในขณะที่เดิน รู้ว่าเดิน ในขณะที่พูด รู้ว่าพูด ในขณะที่คิด รู้ว่าคิด เพียงเท่านี้ ใจก็เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง หลายคนใช้ชีวิต แต่ไม่เคยอยู่กับชีวิต เพราะใจลอยไปข้างหน้า หรือจมอยู่ข้างหลัง ธรรมะพาใจกลับมาที่ตรงนี้ ตรงที่ลมหายใจเข้าออก ตรงที่ความจริงกำลังเกิด เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความฟุ้งซ่านจะอ่อนกำลัง ความกังวลจะเบาบาง ความทุกข์จะไม่มีที่เกาะ ไม่ใช่เพราะทุกข์หายไป แต่เพราะใจไม่เข้าไปยึด ใจที่ไม่ยึด จะเบา จะอิสระ จะไม่หวั่นไหวง่าย อิสระจากการต้องเอาชนะใคร อิสระจากการต้องพิสูจน์ตัวเอง อิสระจากการต้องเป็นอย่างที่คนอื่นคาดหวัง เมื่อใจเป็นอิสระ ความเมตตาจะเกิดขึ้นเอง ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น คนที่มีธรรมะในใจ จะไม่รีบตัดสินใคร เพราะรู้ว่าใจของตนเองก็เคยหลง การให้อภัยจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นผลของปัญญา ปัญญาที่เห็นว่า การแบกความโกรธคือการลงโทษตัวเอง เมื่อใจวางได้ แม้เพียงชั่วครู่ ความสงบจะปรากฏ และความสงบนี้จะกลายเป็นที่พัก ให้ใจได้หายใจท่ามกลางโลกที่ไม่เคยหยุด ธรรมะจึงไม่ได้ทำให้ชีวิตง่าย แต่ทำให้ใจไม่หนัก ไม่หนักกับคำพูด ไม่หนักกับเหตุการณ์ ไม่หนักกับความไม่สมบูรณ์ ใจที่ไม่หนักจะเดินต่อไปได้ไกล แม้เส้นทางจะขรุขระ และการเดินด้วยใจที่มีสติ ย่อมมั่นคงกว่าการวิ่งด้วยอารมณ์
ใจของคนเราไม่ได้อ่อนแอเพราะเผชิญปัญหา แต่อ่อนแอเพราะเผลอปล่อยให้ความคิดพาใจหนีจากความจริง ความคิดที่ขาดสติ จะขยายเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ จะตีความทุกอย่างให้กระทบใจ จนลืมดูว่าความจริงตรงหน้าอาจไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด
ธรรมะจึงสอนให้เราหยุด ไม่ใช่หยุดโลก แต่หยุดใจที่กำลังวิ่งไม่หยุด เมื่อใจหยุด สติจะเกิด เมื่อสติเกิด ปัญญาจะตามมา ปัญญาไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการเห็นตามจริง เห็นว่าความคิดก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หลายคนทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิด แต่เพราะไม่ยอมให้มันผ่านไป เอาเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วมาฉายซ้ำในใจ เอาคำพูดไม่กี่คำมาทิ่มแทงใจทั้งวัน ใจที่มีธรรมะจะรู้จักหยุดการฉายซ้ำ รู้จักพอกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ความนิ่งของใจไม่ได้ทำให้เราเฉยชา แต่ทำให้เราไม่หลง ไม่หลงโกรธจนทำร้าย ไม่หลงรักจนลืมตัว ไม่หลงกลัวจนไม่กล้าใช้ชีวิต ธรรมะจึงเป็นเหมือนเข็มทิศ ไม่บังคับให้เราเดิน แต่บอกทิศทางให้ไม่หลงทาง ในวันที่อารมณ์แรง สติจะกระซิบเบาๆ ให้เราหายใจ ให้เรารอ ให้เราดูใจตัวเองก่อน เพียงหยุดหนึ่งลมหายใจ อารมณ์ที่ร้อนอาจไม่ร้อนเท่าเดิม เพียงรู้ทันหนึ่งความคิด ความทุกข์ที่หนักอาจเบาลงครึ่งหนึ่ง นี่คือเหตุที่พระพุทธองค์ยกย่องสติว่าเป็นทางสายเอกเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะสติทำให้ใจไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว เมื่อใจไม่ตกเป็นเหยื่อ ชีวิตจะไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ แม้จะเจอความไม่ยุติธรรม ใจที่มีสติจะไม่รีบตอบโต้ด้วยความคับแค้น แม้จะเจอความผิดหวัง ใจที่มีสติจะไม่รีบตัดสินว่าชีวิตไร้ค่า ใจที่ได้รับการฝึกจะรู้ว่า ความรู้สึกวันนี้ไม่ใช่ความจริงตลอดไป ความทุกข์ที่เกิดไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทุกข์ตลอด ธรรมะสอนให้เราแยกเหตุการณ์ออกจากตัวตน สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดกับชีวิต แต่ไม่จำเป็นต้องเกิดกับใจ เมื่อใจไม่เอาตัวเองไปผูกกับทุกอย่าง ความสงบจะมีพื้นที่ พื้นที่เล็กๆ ที่ให้ใจได้พัก ท่ามกลางความเร่งรีบ ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่โลกเป็น แต่เปลี่ยนสิ่งที่ใจเป็น จากใจที่ดิ้นรน เป็นใจที่ยอมรับ จากใจที่แบก เป็นใจที่วาง และการวางนี้ไม่ได้เกิดจากความเบื่อหน่าย แต่เกิดจากความเข้าใจ เข้าใจว่าการแบกอารมณ์ไม่ได้ทำให้ปัญหาหาย เข้าใจว่าการวางใจเป็นคือการดูแลชีวิต เมื่อใจได้รับการดูแล คำพูดจะอ่อนโยนขึ้น การกระทำจะระมัดระวังขึ้น ความสัมพันธ์จะไม่ถูกทำลายง่าย คนที่มีสติจะไม่เอาอารมณ์ของวันนี้ไปตัดสินคนทั้งชีวิต จะไม่เอาช่วงเวลาที่ผิดพลาดไปปิดกั้นโอกาสของตนเอง ธรรมะจึงเป็นทั้งที่พักใจและที่ฝึกใจ ฝึกให้รู้ ฝึกให้เห็น ฝึกให้วาง และการฝึกนี้ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสในการมีสติ
การฝึกใจไม่ได้หมายถึงการทำให้ใจแข็ง แต่หมายถึงการทำให้ใจรู้เท่าทัน ใจที่ไม่ฝึกจะหวั่นไหวกับทุกสิ่ง เหมือนใบไม้ที่ปลิวตามลม ลมแรงหน่อย ใจก็ปลิวไกล แต่ใจที่มีธรรมะ จะเหมือนต้นไม้ที่หยั่งราก ลมจะพัด แต่รากไม่ถอน รากของใจ คือสติ คือความรู้ตัว คือความเข้าใจตามความเป็นจริง เมื่อรากมั่นคง อารมณ์จะไม่อาจโค่นใจได้ง่าย หลายครั้งที่เราทุกข์ ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ แต่เพราะใจไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมรับความผิดพลาด ไม่ยอมรับความจริงบางอย่าง ธรรมะไม่ได้บอกให้เราชอบทุกอย่าง แต่สอนให้เราอยู่กับทุกอย่าง โดยไม่ทำร้ายใจตัวเอง เมื่อเกิดความไม่พอใจ สติจะช่วยให้เรารู้ว่า นี่คือความรู้สึก ไม่ใช่ตัวตน เมื่อเกิดความอยาก สติจะช่วยให้เรารู้ว่า นี่คือแรงดึง ไม่ใช่ความจำเป็น การรู้เช่นนี้ทำให้ใจไม่ต้องรีบตอบสนอง ไม่ต้องรีบตามใจอารมณ์ ใจที่ไม่รีบ จะเห็นทางเลือก ใจที่ไม่ถูกเร่ง จะเห็นปัญญา ธรรมะจึงสอนให้ช้า ไม่ใช่ช้าจนไม่ทำอะไร แต่ช้าพอที่จะไม่ทำผิดในช่วงเวลาที่อารมณ์แรง การเงียบอาจเป็นปัญญา การรออาจเป็นความเมตตาต่อตัวเอง ใจที่นิ่งไม่จำเป็นต้องเถียงชนะ เพราะความสงบมีค่ากว่าชัยชนะ หลายความขัดแย้งในโลกไม่ได้เกิดจากความไม่เข้าใจ แต่เกิดจากใจที่ร้อน เมื่อใจร้อน เหตุผลจะหาย เมื่อเหตุผลหาย ทุกข์จะเข้ามาแทน ธรรมะจึงช่วยดับไฟในใจ ก่อนที่ไฟจะลาม ไฟโกรธ ไฟหลง ไฟกลัว ไม่ได้ดับด้วยการหนี แต่ดับด้วยการรู้ เมื่อรู้ว่าไฟกำลังลุก เราจะไม่เติมเชื้อ ไม่พูดซ้ำ ไม่คิดซ้ำ ไม่ย้ำใจตัวเอง การไม่เติมเชื้อ คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตจริง ไม่ต้องนั่งหลับตานาน แต่รู้ทันในขณะที่ใช้ชีวิต ขณะที่ทำงาน ขณะที่พูด ขณะที่ฟัง เพราะการฟังด้วยสติ จะไม่เอาอารมณ์คนอื่นมาใส่ใจตนเอง การพูดด้วยสติ จะไม่เอาอารมณ์ตนเองไปทำร้ายคนอื่น ใจที่ได้รับการฝึก จะค่อยๆสงบ โดยไม่ต้องบังคับ สงบเพราะเข้าใจ ไม่ใช่สงบเพราะกด ความสงบที่กดจะระเบิด ความสงบที่เข้าใจ จะยั่งยืน ธรรมะจึงไม่สอนให้เก็บ แต่สอนให้เห็น แล้ววาง เมื่อวางได้ ใจจะโล่ง เมื่อใจโล่ง ชีวิตจะเบา เบาแม้ในวันที่หนัก เบาแม้ในวันที่ผิดหวัง เบาแม้ในวันที่ไม่เป็นอย่างหวัง เพราะใจรู้แล้วว่า ไม่มีอะไรในโลก ที่ควรเอาใจทั้งดวงไปผูกไว้ และเมื่อใจไม่ผูก อิสรภาพจะเกิด อิสรภาพจากอารมณ์ อิสรภาพจากความคาดหวัง นี่คือผลของธรรมะ ที่ค่อยๆซึมเข้าไปในใจ โดยไม่ต้องเร่ง โดยไม่ต้องบังคับ โดยไม่ต้องแสดงให้ใครเห็น
ใจของคนเรามักเผลอไหลไปตามสิ่งเร้า รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และความคิด ล้วนเป็นเหมือนคลื่น ถ้าใจไม่มีหลักก็จะถูกคลื่นพัดไปมาไม่รู้จบ ธรรมะจึงเป็นเหมือนเสาที่ปักไว้กลางใจ เพื่อให้ใจมีที่ยึด ไม่ใช่ยึดเพื่อแบก แต่ยึดเพื่อรู้ทัน เมื่อใจเผลอไปตามอารมณ์ สติจะเป็นผู้เตือน เตือนให้กลับมา กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่กาย กลับมาที่ใจในปัจจุบัน การกลับมาเช่นนี้ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเผชิญ เผชิญด้วยใจที่ไม่หลง หลายคนกลัวการอยู่กับตัวเอง เพราะเมื่ออยู่เงียบๆ ความคิดจะดัง อารมณ์จะชัด ความจริงจะปรากฏ แต่ธรรมะสอนว่า อย่ากลัวการเห็น เพราะการเห็นคือจุดเริ่มของการวาง สิ่งใดถูกเห็น สิ่งนั้นจะค่อยๆคคลายอำนาจ สิ่งใดถูกซ่อน สิ่งนั้นจะควบคุมใจเรา เมื่อใจกล้าอยู่กับความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส ไม่ดึงดูดความรู้สึกนั้น จะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม โกรธที่เคยแรงจะอ่อน เศร้าที่เคยหนักจะเบา ไม่ใช่เพราะเราเก่ง แต่เพราะเราไม่หลง การไม่หลงคือหัวใจของการปฏิบัติธรรม หลงอารมณ์คือทุกข์ รู้ทันอารมณ์คือทางออก ธรรมะจึงไม่สอนให้เราเป็นคนพิเศษ แต่สอนให้เราเป็นคนธรรมดาที่ไม่ทำร้ายใจตนเอง ในชีวิตประจำวัน เรามีโอกาสฝึกสติตลอดเวลา ขณะรอ ขณะติดขัด ขณะไม่ได้ดังใจ ช่วงเวลาเหล่านี้คือห้องเรียนของธรรมะ ถ้าใจเผลอหงุดหงิด นั่นคือบทเรียน ถ้าใจรู้ทัน นั่นคือการเรียนรู้ ไม่ต้องตำหนิตัวเองเมื่อเผลอ เพราะการรู้ว่าเผลอก็คือสติ สติไม่เคยดุ ไม่เคยตี ไม่เคยบังคับ สติมาอย่างอ่อนโยน มาเพื่อพาใจกลับบ้าน บ้านของใจไม่ใช่อดีต ไม่ใช่อนาคต แต่คือปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่ เมื่อใจอยู่บ้านจะไม่เร่ร่อน จะไม่หิว จะไม่ดิ้นรน ความพอจะค่อยๆเกิด พอในสิ่งที่มี พอในสิ่งที่เป็น พอในลมหายใจนี้ ความพอนี้ไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่เป็นการไม่เบียดเบียนใจ คนที่ไม่เบียดเบียนใจตนเอง ย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่นโดยง่าย เพราะใจที่สงบจะไม่ต้องหาที่ระบาย ธรรมะจึงเชื่อมโยงจากใจหนึ่งไปสู่อีกใจหนึ่ง ความสงบที่แท้ไม่ได้ทำให้เราแยกจากโลก แต่ทำให้เราอยู่กับโลกอย่างไม่บาดเจ็บ เมื่อใจไม่บาดเจ็บ เมตตาจะเกิด กรุณาจะงอก ความเข้าใจจะตามมา และความเข้าใจนี้ไม่ได้เกิดจากการอ่านมากหรือฟังมาก แต่เกิดจากการดูใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดูด้วยความซื่อสัตย์ ดูด้วยความอ่อนโยน ดูด้วยความไม่เข้าข้างตัวเอง นี่คือการภาวนาที่เกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตจริง และการภาวนาเช่นนี้จะค่อยๆหล่อเลี้ยงใจให้แข็งแรง โดยไม่แข็งกระด้าง ให้มั่นคง โดยไม่ยึดติด ให้สงบ โดยไม่ปิดกั้น ธรรมะจึงยังคงทำหน้าที่รักษาใจ ทีละขณะ ทีละลมหายใจ เมื่อใจเริ่มมีสติ เราจะค่อยๆเห็นความจริงบางอย่างที่เมื่อก่อนมองไม่เห็น เห็นว่าความทุกข์จำนวนมากไม่ได้มาจากโลก แต่มาจากใจที่ต่อต้านโลก เราอยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ อยากให้คนเข้าใจ อยากให้เรื่องราวจบแบบที่เราหวัง แต่โลกไม่เคยรับปากว่าจะเป็นไปตามความคิดของใคร ธรรมะจึงสอนให้ใจอ่อนลง ไม่ใช่อ่อนแอ แต่อ่อนโยนต่อความจริง เมื่อใจอ่อนโยนจะไม่ฝืน จะไม่ดื้อ จะไม่เถียงกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการหยุดทำร้ายใจ หลายคนยังทุกข์เพราะใจยังสู้กับสิ่งที่เกิดไปแล้ว ทั้งที่อดีตไม่อาจเปลี่ยนได้ด้วยความคิด ธรรมะพาใจออกจากการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะ แล้วพากลับมาดูแลสิ่งที่ยังพอทำได้ คือดูแลใจในปัจจุบัน เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความคิดจะไม่วิ่งไกล อารมณ์จะไม่พาใจหลุด แม้ความเจ็บจะยังอยู่ แต่ใจจะไม่จม แม้ปัญหาจะยังมี แต่ใจจะไม่พัง นี่คือความต่างระหว่างคนที่มีธรรมะ กับคนที่ไม่มีธรรมะในใจ ไม่ใช่ว่าใครเจอปัญหาน้อยกว่า แต่ใครดูแลใจเป็นมากกว่า ใจที่มีสติจะรู้จักพัก รู้จักหยุด รู้จักเงียบ เงียบไม่ใช่แพ้ แต่เงียบเพื่อฟัง ฟังเสียงของใจ ฟังความจริงที่กำลังบอกเรา หลายครั้งความทุกข์มาเพื่อสอน แต่เราไม่ฟัง เพราะมัวแต่โวยวาย เมื่อใจเงียบลง บทเรียนจะปรากฏ บทเรียนว่าอะไรควรยึด อะไรควรวาง บทเรียนว่าอะไรสำคัญ อะไรแค่ผ่านมา ธรรมะไม่ได้ทำให้เราไม่เสียใจ แต่ทำให้เราไม่หลงอยู่ในความเสียใจ ไม่ได้ทำให้เราไม่ผิดหวัง แต่ทำให้เราไม่เอาความผิดหวังมาปิดประตูชีวิต ใจที่ผ่านการฝึกจะค่อยๆเติบโต ไม่ใช่โตด้วยอายุ แต่โตด้วยปัญญา ปัญญาที่รู้ว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน ทุกอารมณ์ไม่ถาวร ทุกเรื่องราวมีวันเปลี่ยน เมื่อเห็นความไม่แน่นอน ใจจะไม่ยึดแน่น เมื่อไม่ยึดแน่น ความทุกข์จะไม่ฝังลึก ธรรมะจึงเหมือนน้ำที่ค่อยๆชะล้างความแข็งกระด้างในใจ ล้างความคาดหวัง ล้างความอยาก ล้างความเอาแต่ใจ จนใจสะอาดพอจะอยู่กับโลกโดยไม่บาดเจ็บ สรุป ธรรมะรักษาใจไม่ใช่เพราะทำให้ชีวิตไร้ปัญหา แต่เพราะทำให้ใจไม่หลงไปเป็นทุกข์กับปัญหา การฝึกสติคือการฝึกกลับมาอยู่กับปัจจุบัน รู้ทันอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความคิดครอบงำ เมื่อมีสติใจจะนิ่ง เมื่อใจนิ่ง ปัญญาจะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด เราจะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลก ควรค่าให้เอาใจทั้งดวงไปผูกไว้ ใจที่มีธรรมะจึงเป็นใจที่เบา มั่นคง และอยู่กับความจริงได้อย่างสงบ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอให้ธรรมะที่ได้ฟังอยู่กับลมหายใจของเราในทุกวัน เมื่ออารมณ์เกิดขึ้น ขออย่าเพิ่งตัดสิน เพียงรู้ทันว่าใจเรากำลังไหว เมื่อรู้ทัน อารมณ์จะค่อยๆคคลาย เมื่อไม่ไหลตาม ใจจะค่อยๆนิ่ง ธรรมะไม่ได้ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่ทำให้ใจเราไม่ทุกข์ไปกับปัญหา สติเล็กๆ ในแต่ละขณะ คือยารักษาใจที่ดีที่สุด หากวันนี้ใจคุณสงบขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือคุณได้เดินอยู่บนเส้นทางแห่งปัญญาแล้ว ขออนุโมทนากับทุกดวงใจที่ตั้งใจฟังธรรม ขอให้มีสติ รักษาใจ และพบความสงบจากภายใน แล้วพบกันใหม่อีกครั้ง สาธุ